แดงๆนี่คือฐานข้าศึก ทำไมล้ำเข้ามา ทำไมล้ำเข้ามา นานแล้วครับ แล้วยังไงต่อแล้วเราล่ะทำหน้าที่อะไร พี่เป็นแม่ทัพ มัน มันเหมือนมันทิ่มแทงใจอยู่เรื่อยๆ แต่เราไม่ได้ตำหนิอดีต เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต อย่าไปพูดเอาดีใส่ตัว พี่กุ้งไม่เคยพูด แล้ววันนี้มาพูด จะไม่ขอพาดพิงใครทั้งสิ้น อยากจะตอบคำถามที่ เพื่อความรักความสามัคคีในคนของคนในชาติเป็นหลัก พี่ไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไร แต่ งานในหน้าที่เมื่อถึงเวลาเราต้องทำเวลาสี่คืนห้าวัน เราทำได้เท่านี้ และสิ่งที่ทำเนี่ย เราพร้อม แน่นอนครับต้องยอมรับเกณฑ์เสี่ยง ต้องมีน้องๆสูญเสียแน่นอน พี่กุ้งจะไม่ไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่นยกเว้นเขาบังคับ ชอบแต่งชุดนี้ครับเพราะ ชุดนี้คือ ชุดที่น้องๆเสียชีวิต มีน้องๆคนหนึ่ง ขาขาด แขน ตาสองข้าง เห็นไหมครับ คือคือสิ่งเหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะ สดุดีเขา คือถ้าใครใครไม่มานั่งใน ในในตำแหน่ง ตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้ หกร้อยหกสิบหกคน บาดเจ็บ พวกเราเคยทราบตัวเลขนี้ไหมครับ ไม่รู้ เสียชีวิต สิบแปดท่าน แม่ทัพต้องเยี่ยมทุกคน ผมไม่เหนื่อยเลยที่จะ ไปเยี่ยมพวกเขา เพราะสิ่งที่เขาเหนื่อย มากกว่าเราอีก เห็นไหมครับ คือสิ่งเหล่านี้ อยากให้น้องๆลืมอดีต ที่มันเกิดขึ้น แล้ววันนี้ทหารก็เป็นยังไง เขาพูดอยู่คำเดียวว่า พวกผมอยากได้ อยากได้แผ่นดินคืน คือแม่ทัพมีพี่มีประสบการณ์ ในการอยู่กับลูกน้องมาตลอดชีวิต พี่เรียนเรียนไม่ค่อยเก่งบอกน้องๆนิดนึงแต่ แต่ด้วยจิตวิญญาณที่มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ที่ชอบอยู่กับลูกน้องแล้วก็นำหน่วย ทำให้เขาเห็น